จีวร ผ้าจีวรผ้าสังฆติ สบง สบงนี่ต้องใส่ จะมีสบงพื้นข้างในแล้วก็ข้างนอก สบง เวลาเราออกไปบิณฑบาตใส่สองผืน สบงอันนี้เขาเอิ้นสบงขัน ผ้าคล้อง เพราะว่าตัวนี้ เอาใส่ทับนอก ใส่เป็นสองผืนเพราะว่าอย่างถึงใส่สองผืน เวลายางเหี่ยวที่มันเล็ดออกมา กันเปื้อนน้ำ แล้วมันบางใส่ไปมันหนาขึ้นอีก บ่ให้ผ้าสบงข้างนอกนี่เปื้อน ผ้าคล้องนี่เราต้องรักษา คันออกจากกุฏิปุ๊บต้องถือมาโลด จีวร ผ้าชุดบวชนี่จีวร สังฆติ ผ้าสบงต้องใส่ตัวนี้เด้ อย่าไปเปลี่ยนใส่ไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเนี่ย ผ้าสามผืนนี่ มีสบงสิสบงขัน ผืนคล้องก็ต้องเบิ่งให้ดีหมายไว้ดีๆว่าผืนใดผืนคล้อง นะเวลา เราใส่เราต้องใส่ นี่ คันผืนคล้องใหม่มาต้องสละผืนเก่าทิ้ง อย่าไปเก็บสะสมผ้า นะจีวรก็ให้มีแค่ชุดเดียวสังฆติก็ให้มีอันเดียว อย่าไปเป็นชุดนั่นชุดนี้สองชุดสามชุดบ่จั่งซั้นบ่ดี นะ เราก็เคยเห็นตะกี้ ชุดออกงานศพก็มีชุดใส่ในวัดก็มีโอ้ย เป็นห่าอยู่เด้นะ ให้มีแค่ชุดเดียวพอผ้าจีวร เซตที่เราบวชนี่รักษา ตอนเช้าลงมาต้องถือ เอามาด้วย นะเอากระเป๋าสังฆติ กับน่าจะอยู่กับครูบาทุย ไปขอครูบาทุยไม่รู้ว่าเหลือหรือเปล่า ฟ้ายังไม่สางอย่าทิ้งผ้า รักษาผ้า ทำไมต้องรักษาผ้า เราคนหมู่มาก นะมันหลงกันมันจะเกิดการทะเลาะกันได้ นะ ต้องรักษาไว้สะพายไว้ นะถือเป็นการฝึกสติไปด้วย เห็นไหม มีประโยชน์หมดนะทุกสิ่งทุกอย่างมีประโยชน์ต่อเราทั้งนั้น ไม่มีอะไรที่ไม่เป็นประโยชน์เลย แม้แต่การขบการฉันเป็นประโยชน์ทั้งนั้น นะ ล้วนแต่เป็นประโยชน์นะ ข้อปฏิบัติข้อวัดนี่ ตื่นเช้าๆนะพระเราไม่ควรตื่นสายตื่นเช้า นะถ้ารู้ว่าตื่นไว้ก็นอนให้มันเร็ว นอนให้มันเร็ว ตีสองตีสามนี่ต้องตื่นแล้วไปนอนเหมือนญาติโยมเขาไม่ได้นะ ตีสองตีสามตื่นขึ้นมาทำข้อวัดตัวเอง ปฏิบัติ ถือโอกาสบางคนถ้ามีกำลังก็ถือโอกาสนอนตื่นเดียว อย่างเมื่อก่อนผมนี่นอนตื่นเดียว ในตลอด24ชั่วโมงเนี่ย ถ้าได้หลับตาลงไปลุกถือโอกาสนอนปุ๊บเนี่ยถ้ารู้สึกตัวตื่นขึ้นมาจะไม่หลับอีก นะจนกว่าจะเปลี่ยนวัน นั่นก็เรียกว่านอนตื่นเดียว เป็นการฝึกตัวเองเท่านั้น ลืมตาขึ้นมาแล้วรู้สึกตัวมาแล้ว ก็ยังนอนต่อนั้นให้รู้เลยว่าขี้เกียจนะ เวลามันขี้เกียจมันท้อมาบวชมานอนเหรอเนี่ยถามตัวเองดู นะมันก็จะมีกำลังขึ้นมา ยิ่ง อายุเยอะแล้วต้องยิ่งเร่งยิ่งเพียร เรียกไม้มันใกล้ฝังแล้ว ไม้มันใกล้ฝังแล้ว เหตุใดที่มันจะเป็นเหตุของกรรม ที่จะให้โทษอย่าทำเป็นอันขาด สงสัยอย่าทำ นะมันให้ผลแน่นอน ในเรื่องของพระวินัยนี่ ทำปุ๊บนี่ ยังไงมันก็ส่งผล มันส่งผลอยู่แล้ว 1,000,000% กรรมเป็นผู้ให้ผล เราไม่สามารถที่จะปลดตัวเองออกจากกรรมได้ถ้าไม่ใช่พระอรหันต์ มีพระอรหันต์เท่านั้นที่จะสามารถปลดตัวเองออกจากกรรมได้อยู่เหนือบาปเหนือบุญได้ที่เหลือรับผลทั้งนั้น หนึ่ง สี่ข้อ พึงระวังที่สุด นะ อวด คุณวิเศษที่ตนไม่มี อะไรคือคุณวิเศษคือคุณธรรม เนี่ย ไม่เคยเข้าถึงความสงบอวดว่าสงบ ไม่เคยเข้าถึงสภาวะฌานอวดว่าได้ฌาน นะ มีเจตนาในการอวด เพื่อหวังว่าคนอื่นจะยอมรับ ล้วนแต่เป็นเหตุของปาราชิกทั้งนั้น ห้ามเป็นอันขาด ต่อให้มีถ้าเขาไม่ถามก็อย่าพูด เห็นไหมเพื่ออะไร พูดเพื่ออะไรต้องดูดีๆ เห็นไหม โกหก ห้ามเป็นอันขาด พระ โดยเจตนา โกหกโดยเจตนา ที่เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไร ปรารถนาลามก เจตนาปรารถนาลามกโกหก เพื่อให้คนต้องให้คนอื่นยอมรับเรา มันจะส่งผลให้โทษในภายหลังห้ามเป็นอันขาด ลักขโมยห้ามเป็นอันขาด หยิบฉวยของกันและกันนะโดยเจตนา ในที่นี้พูดถึงโดยเจตนา หากไม่เจตนาไม่เป็นไร นะ แต่โดยเจตนานี่ห้ามเป็นอันขาด นะ เป็นเหตุของการปาราชิกทั้งนั้น อีกข้อหนึ่งก็คือการฆ่า ห้ามข้อฆ่านี่คงไม่มีหรอก นักบวชเราแต่ที่มันจะผิดหนักๆก็คือหนึ่งโกหก ปาราชิก อวดอุตริ อวดคุณวิเศษที่ตนไม่มี ไม่ได้ แล้วว่าได้ โดยเจตนา เพื่อต้องการการยอมรับ เพื่อสำคัญตนขึ้นว่าตัวเองนี้ดี อันนี้ให้ระมัดระวัง ถ้ากลายเป็นตาลยอดด้วนเมื่อไหร่ปุ๊บหมายความว่ายังไงรู้ไหมตาลยอดด้วน นะ มันงอกงามไม่ได้อีกต่อไปแล้ว เห็นไหมมันไม่สามารถที่จะป่งกิ่งก้านออกมาได้เหมือนต้นไม้อื่นนะ เราจึงเรียกว่าตาลยอดด้วน มันเจริญอีกไม่ได้ นะเสพเมถุนนี่ห้ามไม่เด็ดขาด แต่รุ่นนี้คงไม่มีแล้วมั้งนะ ถ้าอยู่ในนี้ไม่มีแน่นอน แต่ออกไปข้างนอกนี่ไม่แน่ นะ ผู้ที่หวัง นะความเจริญ นะ ควรบวชศึกษาก็อยู่กับครูบาอาจารย์ นะเราบวชในสายของหลวงตา ถ้าฉลาด นะถ้าเป็นผู้ฉลาดผู้มีปัญญาย่อมไม่ วิ่งแสวงหาไปข้างนอก นะคนที่ภาวนาเป็นไม่อยากไปนั่นไปนี่หรอกมีแต่คนภาวนาไม่เป็นเท่านั้น ที่วิ่งไปตามนั่นตามนี่อยากไปนั่นอยากไปนี่ นะผู้ที่ภาวนาเป็นนี่เขาไม่อยากหนีจากครูบาอาจารย์หรอก เพราะอะไรรู้ไหมเพราะอยู่กับครูบาอาจารย์แล้วมันสบาย มันไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปยุ่งเรื่องนั้นเรื่องนี้ นะไม่ต้องมายุ่งกับญาติโยม นะจึงไม่แสวงหาไปข้างนอก พออยู่ในนี้พออยู่พอได้ขบได้ชั้น นะได้มีที่พักสบายสถานที่สปายะอยู่ไป เว้นแต่ครูบาอาจารย์ท่านจะสั่งไปนะสมควรแล้วไปออกไป นั่น พอท่านมองเห็นว่าเอาตัวเองรอดได้แล้วท่านก็ไล่ออกไป ไปสร้างครอบครัวใหม่ แต่ส่วนใหญ่ที่ออกไปนะเพราะมันอยู่ไม่ได้ นะมันภาวนาไม่เป็น ท่านถึงบอกว่า พระเรานี่ควรอยู่กับครูบาอาจารย์ศึกษา นะศึกษาเอานิสัย นะศึกษาเอาปัญญากับท่าน จนตัวเองเป็นได้นิสัยเป็นพระ นะแล้วท่านก็จะปล่อยไป ยังไงท่านก็ปล่อยลูกคนไหนรู้จักความท่านก็ปล่อยหมดแหละผู้เป็นพ่อเป็นแม่นะ แม้แต่พระพุทธเจ้าเองท่านก็ปล่อย คนไหนรู้จักความแล้วก็ปล่อยไป นะ คนที่อยากไปนั่นไปนี่อยู่นั้นผมถึงรู้เลยว่าพวกนี้ภาวนาไม่เป็น มันอยู่นี่มันทุกข์ไงมันถึงอยากไปที่นั่นที่นี่เป็นหมาขี้เลื้อน เกาไม่ถูกที่คัน ว่านอนตรงนี้แล้วคันจะไปนอนที่อื่น เห็นไหม บางทีก็สำคัญว่าตัวเองนี้ นะเป็นประโยชน์ในที่อื่นที่นี่ไม่เป็นประโยชน์ เห็นไหม ก็ล้วนแต่เป็นเหตุ นะ ล้วนแต่เป็นเหตุเป็นกิเลสทั้งนั้นแต่มองไม่เห็นกัน ถ้าศึกษาครูบาอาจารย์หน่อย แต่ละคนนี่โอ้ยเขาไล่ไปก็ยังไม่ไปนะ พระกรรมฐานพระป่าแล้วเนี่ย ครูบาอาจารย์ไล่หนีก็ไม่หนี นั่นคนภาวนาเป็นอย่าเป็นอย่างนั้น ถ้าเราฉลาด ก็ต้องรักษาตัวเองให้มันรอด บวชมาแล้วก็ ผ้าเหลืองนี่ไม่ใช่ของเล่น นะผ้าเหลืองนี่มีกำลังมากสำหรับผู้เห็นค่า ผ้าเหลืองนี้จะเป็นผ้าธรรมดาสำหรับผู้ที่ไม่เห็นค่าเลย นะเพราะฉะนั้นผ้าเหลืองนี้จึงเป็นสิ่งที่มีกำลังมาก นะ สามารถหยุด กระแสของกามราคะได้ นะผ้าเหลืองนี้ แค่ระลึกถึงผ้าเหลืองเท่านั้นแหละ จับดูหัวตัวเองเท่านั้นแหละไอ้สิ่งเหล่านี้อ่อนกำลังลงเลยผ้าเหลืองนี้จึงมีกำลังมากแต่สำหรับใครที่ไม่เห็นค่าในผ้าเหลือง ผ้าเหลืองนี้จะไม่มีกำลังเลยจะเป็นเพียงแค่ผ้าธรรมดา เป็นแค่ผ้าเก่าๆแล้วนั้น จะไม่มีค่าใดๆ เพราะฉะนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างสมมุติต่างๆเราอาศัยเพื่อฝึกใจ นะก็อยากให้หมู่คณะนะพระใหม่เรานี่ นะให้พึงสังวรสำรวมอยู่ตลอดเวลาในเรื่องของพระธรรมวินัย นะเอาพระธรรมวินัยเป็นเกราะกั้นเป็นเกราะป้องกันตัวเอง นะรักษาตัวเอง นะเป็นผู้เดินอยู่บนหนทางของศีล สมาธิปัญญา นะ ศีล นะคือข้อพึงระวัง ข้อสำรวมข้อการปฏิบัติ นะหากเป็นพระทุศีลก็หมดคำว่าพระเท่านั้น นะสมาธิควรเจริญเป็นอาหารของจิต นะบุคคลใดไม่มีสมาธิเป็นพื้นฐานอยู่ไม่ได้หรอกในเพศนักบวชนี่ยังไงต้องสึก นะถ้าไม่สึกก็เป็นพระ กะเลกะลาดเรียกพระที่ไม่มี ไม่ใช่พระนะเป็นคนนุ่มห่มผ้าเหลืองธรรมดา ใจไม่ใช่พระแล้ว นะ ศีลสมาธิ ปัญญา ปัญญามันจะเกิดขึ้น นะในผลเป็นผลของการปฏิบัติ นะหากเรามีศีล เราจะรู้ว่าอ๋อเพราะศีลนี้ เป็นเครื่องกั้นทุกข์ เป็นเครื่องกั้นกรรมที่จะให้โทษเห็นไหม สมาธินี้ นะเป็นอาหารของจิต ที่ให้จิตอยู่ได้เป็นปกติ นั่นแหละคำว่าปัญญาเป็นผู้รู้รอบ ในรูปและนาม รู้รอบว่าเหตุของทุกข์เป็นอย่างไร นะจึงเดินอยู่บนหนทางที่ไม่ใช่เหตุของทุกข์ ทุกข์ของกายนี่เป็นของธรรมดาแต่ทุกข์ใจนี่เป็นของไม่ธรรมดาแล้วเป็นของ ไม่ควรเกิดขึ้นนะเราป่วย เราต้องแก้ไขตัวเอง นะนักบวชเรา นี่ก็อยากให้ ตั้งอกตั้งใจเอาเด้อ อายุก็ครูบาว่านะ มันไม่น้อยแล้วนะแต่ละคนนะ ไม้ก็ไม้ใกล้ล้มแล้วนะชีวิตที่เหลือนี่เราควรที่จะหาสมบัติอันล้ำค่าของเราจริงๆนะอย่างน้อยๆนะก็เป็นนิสัย นะ เป็นเหตุปัจจัยให้เราได้เกิดในภพภูมิที่ดีกว่านี้และได้พบพระพุทธศาสนาเพื่อที่ต่อยอดต่อไป นะอันนี้ก็ ให้ สนทนากันเท่านี้นะเดี๋ยวให้ครูบดลท่านจะมาพาพินทุผ้า นะเราจะได้บอกข้อ นะข้อควรปฏิบัติกับผ้ากับบาตรยังไง นะสำหรับครูบาก็ ต้อนรับขอต้อนรับ นะเป็นครอบครัวเดียวกัน นะ สมควรแล้วล่ะ
ผ้าสังกติ
นะก็
ผ้าที่พาดบ่านะ ก็เรียกผ้าสังกติ เดี๋ยวครูบาไปพินทุเองก็ได้เนาะ
ครับอาจารย์
บริขารเก่ายังอยู่ใช่ไหม
เฮ้ยอยู่ผมยังไม่ได้ใส่
ใช้ของเดิมก็ได้เนาะ
ครับ
ไอ้พวกผ้าอาศัยผ้า
ของเดิมได้เนอะอาจารย์โอเค
ได้ก็ต้องไป พินทุใช้ใหม่หมด
ครับ
เอาตรงมุมผ้านี้นะ มุมผ้า หามุมผ้านะมุมผ้ามุมใดมุมหนึ่งอ่ะ เนี่ยเขาเรียกพินทุผ้าทำตำหนิไว้ของตัวเอง
เขียนชื่อได้เลยนะครับ
ไม่ต้องเขียนชื่อก็ได้
ตำหนิเฉยๆนะครับ
เราพินทุไว้ มันจะเลอะเกินไปนะถ้าไปเขียนชื่อใส่ในเผื่อ เราลาสิกขาหรือว่า คนอื่นเอาไปใช้มัน เนี่ยใส่มุมผ้าแบบนี้นะเอา ปากกาได้ทุกคนแล้วเนาะ
ครับ
ผ้าสังกติเด้อสังกติที่ผ้า พาดบาน่ะ เอา นี่ ให้มันได้มุมผ้าเป็นสามเหลี่ยมสามจุดแบบนี้ นี่อันนี้คือจุดหนึ่งจุดสองจุดสามเด้อ จุดหนึ่งก็เอาพร้อมกัน อิมัง
อิมัง
พินทุกัปปัง
พินทุกัปปัง
กะโรมิ
กะโรมิ
อิมัง
อิมัง
พินทุกัปปัง
พินทุกัปปัง
กะโรมิ
กะโรมิ
อิมัง
อิมัง
พินทุกัปปังกะโรมิ
พินทุกัปปังกะโรมิ
เอาให้ไม่ได้สามจุดแบบนี้เด้อเนี่ย เนี่ยทั้งเจ้า สามเทือสามครั้งออกวะ ให้เป็นจุดเหมือนกับเราทำตำหนิไว้ ทำสามจุดนั่นแหละมุมไหนก็ได้ มันเป็นมุมผ้านะ เนี่ยจีวรผ้าที่เราคลุมอ่ะ จีวร เอาบอกกันดอก จำผายของไงเลยเด้อ
มุมกันนะ
ใส่มุมผ้าเหมือนเดิม เอาพร้อมกันพร้อมยัง อิมัง
อิมัง
พินทุกัปปัง
พินทุกัปปัง
โลมิ
โลมิ
อิมัง
อิมัง
พินทุกัปปัง
พินทุกัปปัง
โลมิ
โลมิ
อิมัง
อิมัง
พินทุกัปปังโลมิ
พินทุกัปปังโลมิ
ต่อไปเป็นสบงสบงนี่เป็นสบงของเราเด้อนี่ใส่มุมผ้าเหมือนเดิม นี่ใส่มุมผ้า ผ้าที่เรา ออกจากโบสถ์ที่อุปชา อิมัง
อิมัง
พินทุกัปปังกโรมิ
พินทุกัปปังกโรมิ
อิมังพินทุกัปปังกโรมิ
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 อันนี้เป็นผ้า ต่อไปเป็นผ้าอังสะ นี่อังสะจะมีสองผืนเด้อ นี่ไว้เปลี่ยนเอา พินทุพร้อมกันไปเลย พินทุเองเปลี่ยนไหมได้ยัง จำได้ปะ อิมังพินทุกัปปังกโรมิสามครั้ง
อิมังกัปปังพินทุกัปปัง
อิมังพินทุกัปปังกโรมิ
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 อิมังพินทุกัปปังกโรมิ อิมัง
ทำทั้งสองตัวเลย ต่อไป บาทบาท บาทเหมือนกันบาท อิมังพินทุกัปปังกโรมิ ทำใส่ตรงไหนก็ได้เนี่ยมันมีของเก่าอยู่เนี้ยเราก็ใส่จุดเดิมก็ได้
อิมังพินทุกัปปังกโรมิ อิมังพินทุกัปปังกโรมิ
มันมีสองผืน
อิมังพินทุกัปปังกโรมิ
ต่อไปเป็นการอธิษฐาน ใช้ผ้าคลองเด้อ เอาสังฆาติก่อนอธิษฐานผ้าสังฆาติเนี่ยนี่คือสังฆาติเรา ยกขึ้นมาแบบนี้ แล้วก็ลูบสามครั้ง สังฆาติ หยิบขึ้นมาวางใส่มือแบบนี้ ว่าเดี๋ยวขอยืมตัวอย่างมาหยิบขึ้นมาวางอย่างนี้ ใส่มือตัวเองนี้ เอา แล้วไปกูบา ผ้าสังฆติหยิบขึ้นมา พร้อมกัน หยิบใส่มาใส่มือแล้วก็ทำนี้อิมัง
อิมัง
สังฆาติง
สังฆาติง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
อิมัง
อิมัง
สังฆาติง
สังฆาติง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
อิมัง
อิมัง
สังฆาติง
สังฆาติง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
นี่คือผ้าสังฆาติ เอานี่ก่อนปุ๊บ ผ้าจีวร เหมือนกันเหมือนกัน อิมัง
อิมัง
อุตราสังฆัง
อุตราสังฆัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
อิมัง
อิมัง
อุตราสังฆัง
อุตราสังฆัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
อิมัง
อิมัง
อุตราสังฆัง
อุตราสังฆัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
เอา ผ้าจีวร เป็นสบงที่เราใส่เอารูปตรงนี้ก็ได้เอา สบงสบง นี่คือสบงนะนี่แหละสบงที่เราใส่อยู่เนี่ย อิมัง
อิมัง
อันตรวาสกัง
อันตรวาสกัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
อิมัง
อิมัง
อันตรวาสกัง
อันตรวาสกัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
อิมัง
อิมัง
อันตรวาสกัง
อันตรวาสกัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
อันนี้เขาเรียกว่าผ้าคลองผ้าสามผืนนะที่ว่าออกจากโบสถ์อ่ะ ที่บูชาเป็นคนใส่ให้ลูก จะมี ผ้าสังฆติ ผ้าจีวร แล้วก็ผ้าสบงนี่แหละสามผืน เวลาเราลงไปที่ศาลาก่อนสว่างอ่ะก็เอานี่ผ้าสามผืนเราต้องมีผ้าสามผืนอยู่กับตัวนะ คลองผ้าเขาเรียกผ้าคลอง ก่อนช่วงราตรีหมายถึงว่าเห็น สีใบไม้หรือว่าเห็นลายมือตัวเองอ่ะนะเนาะเข้าใจเนาะ
เข้าใจครับ
โอ้บาท อิมัง
อิมัง
ปัตตังอธิฐามิ
ปัตตังอธิฐามิ
อิมัง
อิมัง
ปัตตังอธิฐามิ
ปัตตังอธิฐามิ
อิมัง
อิมัง
ปัตตังอธิฐามิ
ปัตตังอธิฐามิ
แล้วก็อันนี้จะเป็นผ้าอังสะจะเป็นเขาเรียกผ้าบริขารนะ เอาไป อธิษฐานพร้อมกันเลยสองตัว เอาอิมัง
อิมัง
ปริขาระโจรัง
ปริขาระโจรัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
อิมัง
อิมัง
ปริขาระโจรัง
ปริขาระโจรัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
อิมัง
อิมัง
ปริขาระโจรัง
ปริขาระโจรัง
อธิฐามิ
อธิฐามิ
มันจะมีผ้าอาศัยอีกเดี๋ยวไปเอาที่กุฏจานทุยเด้อเดี๋ยวครูบาสันจะเตรียมมาให้อยู่ คนละชุด จะมีผ้าอาบน้ำฝนแล้วก็สบงอาศัยผืนหนึ่ง แล้วก็มีผ้าปกตักผ้าปกบาทคนละผืน นะ